ขาดละหมาดฟัรดู โดยไม่ได้ชดใช้แต่กลับละหมาดสุนัตมากเช่นสุนัตนาสุนัตหลังละหมาดตะเราะเวห์ละหมาดตะฮัจญุดได้หรือไม่อันนี้นี่ผมสันนิษฐานจากคำถามก็คือคนที่ขาดละหมาดฟัดดูโดยเจตนาเนาะที่ละติงที่ขาดมาดังเช่นกับพวกเราพี่น้องชาวบ้านนี่แหละพี่น้องวันนี้จานก็เพิ่งมาได้ฮะพาคุมหัวสิบปีที่แล้วดอกนะฮะปีที่แล้วดอกอ่าสมมติไปถึงเรื่องละหมาดโนโรขาดละหมาดฟัดดูมามากพอละหมาดตะเราะเวห์โอ้ยละหมาดสุนัตเราเต็มเดือนบวชอิชรอกเราทำดูฮาเราทำสุนัตนาสุนัตลังเราทำได้ไหมพี่น้องประเด็นนี้เช่นเดียวกันพี่น้องผมก็เคยตอบเอาไว้แล้วในเพจข่าวให้ผ่านหลุมพรางดุนยาเนาะในช่อง YouTube นะที่ทุกบันทึกไว้ใน YouTube พี่น้องก็ไปหาเลยได้ประเด็นดังกล่าวนี้พี่น้องที่รักทุกท่านกับอุลามะในมัซฮับชาฟีอียะห์ที่เรายึดถือเนาะมีความเห็นขัดแย้งแตกต่างหรือขีลับกันสองกลุ่มทัศนะติมุตามัดและเป็นยุมฮูดส่วนใหญ่ของอุลามะชาฟีอียะห์ยึดถือว่าคนที่ติดค้างละหมาดกอโดฟัรดูที่เขาคาดโดยเจตนาเส้งแกลงที่ผ่านมานี้พี่น้องครับถ้าหากไปทำละหมาดสุนัตนั้น ถือว่าฮารัมไม่ว่าสุนัตใดๆและพี่น้องนะแม้สุนัตตะฮัจญุดอิชรอกดูฮาละหมาดสุนัตตะเราะเวห์ละหมาดสุนัตอีดินฟิตรีอีดินอัฎฮาละหมาดรายายีละหมาดออกบวชอุลามะกลุ่มที่หนึ่งเคร่งครัดพี่น้องและเป็นทัศนะมุตามัดของชาฟียะห์บอกว่าฮารัมฮารัมนี้นี่ซารโตโซพรมกับโซแต่ว่าฮารัมไหมพี่น้องฮารัมเออเนี่ยพี่น้องได้ยิน พี่น้องว่าฉันได้ยินทุกรูเทเรเขาว่าพันนันเลยนะเคยที่ติดโกโดนี่ไปมายังสุนัตนี่ฮารัมทุกตรงไหมพี่น้องครับทุกตรงทำไมพี่น้อง เพราะผลักดันให้เราใช้เวลาที่เราไปละหมาดสุนัตนะพี่น้อง ให้ทุ่มเทกับเวลาดังกล่าวนั้นต่อเรื่องการโกโดละหมาดฟัดดูที่เราขาดเพราะละหมาดฟัรดูที่เราขาดแต่เราไม่โกโดพี่น้องทุกอาซับในวันกิยามะห์ ทุกอาซับในลุงฟังศพแต่ละหมาดสุนัตตะฮัจญุดนี่ของสุนัตนี่พี่น้องไม่ทำนี่ทุกอาซับมาพี่น้องทุกลงโทษไหมไม่สุนัตตะเราะเวห์พี่น้องไม่ทำก็อาซับลงโทษไหมไม่เพราะเป็นของ สุนัตด้วยเหตุนี้เองอุลามะกลุ่มที่หนึ่งบอกว่าถ้าเคยไปทำละหมาดสุนัตถือว่าฮารัมเพราะฉะนั้นต้องเอาเวลานั้นโกโดเพื่อนสุนัตตะเราะเวห์เราโกโดพี่น้องยกขึ้นมาเราก็โกโดอีพี่น้องว่าเสียดายเหล่าเด้นะ นอนตะเราะเวห์นี่ปีหนึ่งกับหนหนึ่งมายังรายากับเพื่อนของมังนะถ้าหากพี่น้องเลือกยึดถือในทัศนะที่สองก็ได้ซึ่งเป็นทัศนะส่วนน้อยนะถือว่าโดยแอปก็ได้ของมัซฮับชาฟีอียะห์บอกว่าเมื่อเราตั้งใจพี่น้องโกโดไปด้วยเวลาว่างเราโกโดมายังสุนัตเราก็ทำไปด้วยอ่าควบโคเนาะควบโคที่ว่านั่นคือในวัฏจักรวงจรชีวิตของเราแต่ละวันแต่ละคืนนี้ฉันโกโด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 ฟัดดูไปด้วยมีเวลาว่างโกโดโกโดตรงช่วงกับละหมาดสุนัตเรากับสุนัตตรงช่วงละหมาดตะเราะเวห์พี่น้องเรากับละหมาดสุนัตตะเราะเวห์เอาวางจากนั้นเรากับโกโดเพราะฉะนั้นโกโดเป็นงานหลักสุนัตเป็นงานเสริมทำคละเคล้ากันไปเช่นนี้อุลามะกลุ่มที่สองถือว่าอนุญาตสามารถที่จะกระทำได้นะเพราะฉะนั้นในทัศนะที่สองนี้ส่วนหนึ่งจากอุลามะยามันพี่น้องนะเขาก็ได้ยึดถือเช็คเช่นนี้โดยให้เหตุผลว่าถ้าเราไปยึดถือตามฟุกฮะกลุ่มแรกนี้เกิดความขับเคบในการดำเนินชีวิตของเรา ซึ่งขณะเดียวกันลาฮารอยาฟิดดีนในเรื่องศาสนาพี่น้องครับไม่มีคำว่า อัตคัดและขับเคบเพราะฉะนั้นถ้าพี่น้อง ต้องการที่จะละหมาดสุนัตเนาะ ตามอุลามะกลุ่มที่สองได้แต่นั้นแหละต้องกอโดด้วยกอโดไปด้วยละหมาดสุนัตไปด้วยทำของสุนัตไปด้วยแต่อย่าตกในกลุ่มที่สามยั่งกันลาพี่น้องกลุ่มที่สามยั่งพี่น้องบ้านเรานี่กอโดนี่ไม่เอาเลยพี่น้องพอว่าละหมาดสุนัตตะเราะเวห์โอ้มันไปเต็มอ่าอิชรอกวัวเจ้าซึ่งว่าทำไมยังโกนนี่ดูว่าทำไมมายังโกนใกล้ของอยากวะอ่ามายังดูว่าโกนใกล้ของดีที่กี่มาเยอะ ก็โดมังมาพี่น้องไม่มีเลยไอ้นี่แหละกลุ่มที่สามไม่มีอุลามะใดๆจากสองกลุ่มที่จะให้การยอมรับนี่แหละเป็นกลุ่มที่ขาดทุนนะเพราะฉะนั้น แล้วแต่พี่น้องจะเลือกยึดถือปฏิบัติเนาะทางสองแนวทางเพราะอิคติลาฟุอุมมะติรอห์มะตุนท่านนบีบอกเลยว่า ความขัดแย้งแตกต่างของอุมัตของฉันของปราชญ์อุลามะนี้ ล้วนแล้วแต่เป็นรอห์มัตเป็นความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา